สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม dragonica Origin ซึ่งผมจะมาสรุปข้อมูลที่ผมได้ไปเข้าร่วมงานเปิดตัวเกม Press Conference มานะครับที่ Lido Connect หนึ่ง กรุงเทพมหานคร จะมีข้อมูลอะไรบ้างนั้น ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้าน Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ หรือว่าจะเติมผ่านแอดมินใน Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอส เพื่อ support streamer ด้วยนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะสรุปข้อมูลคร่าวๆพอที่จะจำได้ครับจากการที่ไปร่วมงานมา ซึ่งทุกคนที่เข้าร่วมงานนี้จะได้ตัวของโค้ดนะครับ เป็นโค้ดที่ได้ตัวของ Community Gacha Box จำนวน สิบ กล่องต่อ หนึ่ง บัญชี ซึ่งเจ้าตัวกล่องกาชาเนี้ยมันจะมีโอกาสได้ของรางวัลดีๆ อย่างเช่นพวกของ Enchanting Rune หรือว่า Soul Craft Stone นะครับ ซึ่งคนที่ได้โค้ดเนี่ยจะได้กล่องตัวสุ่มอันนี้ทั้งหมด สิบ กล่อง ก็มีโอกาสสุ่มทั้งหมด สิบ ครั้งเลยนะครับ มาเข้าเรื่องข้อมูลในงานกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เรื่องแรกก็คือวันที่เปิดเกมนะครับ ทีมงานได้ประกาศมาแล้วว่าจะเปิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมเวลาบ่ายสองโมงนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ก็ได้มีประกาศกิจกรรมออกมาบ้างแล้วนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมแรกก็คือ ยี่สิบแปด วัน Grand Launch Fiesta เป็นกิจกรรมล็อกอินนะครับ อย่างเช่นล็อกอินวันแรกก็ได้น้ำยา เอช พี วันที่สองได้เมกะโฟน วันที่สามได้ตัวของ Firecracker เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีของสำคัญทุกๆ เจ็ด วัน อย่างเช่น เจ็ด วันแรกเนี่ยจะได้หมวกซากุระ สิบสี่ วันจะได้ตัวส่วนหน้า Love Eye นะครับที่เป็นตัวผ้าปิดตา ยี่สิบเอ็ด วันจะได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่ชื่อว่าฟิลิก และในวันที่ ยี่สิบแปด ก็จะได้ตัวของผงเอาไว้ enchant อาวุธแล้วก็เครื่องป้องกันนะครับ และในกิจล็อกอินเนี้จะมีของรางวัลจากการล็อกอินต่อเนื่องด้วยนะครับ อย่างเช่นล็อกอินต่อเนื่องครบ เจ็ด วัน จะได้อาหารสัตว์เลี้ยงแบบ สิบ วัน และเมื่อล็อกอินต่อเนื่องครบ สิบสี่ วันนะครับ จะได้กาโต้บอลลูนเกมนะครับ ซึ่งไม่สามารถเทรดได้ และสุดท้ายถ้าเกิดล็อกอินต่อเนื่องครบ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็จะได้ตัวของหลังปีกที่ชื่อว่า Blaze Wing นะครับ สมมติว่าอยากได้ปีกก็ต้องล็อกอินต่อเนื่องครบ ยี่สิบเอ็ด วันเลยนะครับ ห้ามพลาดแม้แต่วันเดียว กิจกรรมจะอยู่ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็ต้องคำนวณเวลาดีๆนะฮะ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ Strongest Dragon Slayer นะครับ จะเป็นกิจแข่งกันเก็บเลเวล โดยในแต่ละสายอาชีพเช่นสายอาชีพ Mage Archer Warrior หรือว่าโจรเนี่ย จะได้รับเมาส์ Wireless Razer Basilisk วี สาม Pro ครับแบบสีดำ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะได้ชุด Little Devil ด้วยนะครับ ซึ่งบวกค่า status อย่างเช่น Strength Int และก็ Agi อย่างละ ยี่สิบ แล้วบวกค่า rate ต่างๆด้วยนะครับ รวมถึงได้ตราสัญลักษณ์ The Strongest Dragon Slayer ด้วยครับ ซึ่งบวกค่า stat ทุกอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบ แต้ม นอกจากนี้นะครับ ใครที่เวล สี่ห้า ที่หลังเนี่ยก็จะได้ลุ้นตัวของปีก Blue and Red Wing ด้วยนะครับ ซึ่งจะสุ่มให้กับผู้โชคดีจำนวน ห้า คน ซึ่งตัวไอเทมนี้ถ้าเกิดได้มาสามารถเทรดได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วเนี่ยจะเทรดไม่ได้แล้วนะครับ ข้อมูลในงานเรื่องที่สองก็คือจะมีการ rebalance skill patch ใหม่ โดยสกิลแรกที่ทีมงานพูดถึงเลยก็คือ Reverse Aura ของอาชีพ Paladin นะครับ ที่เขาจะมีการปรับใหม่โดยที่สกิล Reverse Aura จะไม่มีผลกับคนในปาร์ตี้นะครับ จะมีผลแค่กับพาราคนเดียว ซึ่งภายในงานนี้ทีม dev เขายกตัวอย่างมาแค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับ skill อื่นก็จะมีการปรับบ้างอย่างเช่นการเพิ่มหรือว่าลด cooldown การปรับ cast time หรือว่าการปรับสมดุลหรือว่าปรับ buff ต่างๆนะครับ เพราะที่ผ่านมาจะมีบางสายอาชีพที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยเก่ง ก็เลยมีปรับ balance skill ของบางอาชีพเนี่ยให้มันมีบทบาทมากยิ่งขึ้น ซึ่งการปรับ rebalance skill เนี่ยเขาจะรับ feedback จากผู้เล่นต่อด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดมันไม่ดีหรือว่ามันใช้งานไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็จะมีการปรับ balance อยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อมาเรื่องที่ สาม ก็คือจะพัฒนาระบบกราฟิกภายในเกมเนี่ยให้รองรับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวเกม Dragonica Origin เนี่ยมันต้องแทบเล่นมือตลอดเวลาเลยนะครับ เวลาไปทำ quest ลง dungeon หรือว่าตีบอสเนี่ยเล่นมือตลอดเลย ก็เลยต้องปรับกราฟิกให้มีความลื่นไหลนะครับ ผู้เล่นจะได้เล่นได้อย่างเพลิดเพลิน ต่อมาเรื่องที่ สี่ ก็คือระบบ Party Duel เป็นระบบที่เราสามารถตั้งปาร์ตี้แล้วก็ท้าประลองกับตี้อื่นได้ทุก map ทุกแผนที่เลยนะครับ ซึ่งระบบนี้เขาจะพัฒนาต่อยอดไปเป็นการแข่งขันแบบ e-sport ในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่งในการแข่งแบบ e-sport เนี่ยเขาวางแผนไว้อยู่ สอง โหมด โหมดแรกก็คือ Party Duel นั่นแหละครับที่อยู่ในข้อ สี่ โหมดที่ สอง ก็คือ Guild War นะครับ ถ้าผมจำรางวัลไม่ผิดนะครับเขาจะสั่นไว้ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งทัวร์นาเมนต์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อทัวร์นาเมนต์นะครับ ต่อมาเรื่องที่ หก ก็คือระบบป้องกันโปรแกรมโกงหรือว่าโปรแกรมช่วยเล่นนะครับที่ชื่อว่า ซาร์ เป็นระบบป้องกันโปรแกรมช่วยเล่นโดยการใช้ เอ ไอ มาช่วยประมวลผลด้วย ซึ่งเจ้าตัวโปรแกรมนี้จะมีความแตกต่างจาก Anti-Cheat ทั่วไปก็คือถ้าเกิดมันตรวจจับว่ามีผู้เล่นคนไหนเนี่ยใช้โปรแกรมช่วยเล่น ตัวโปรแกรมจะแบนผู้เล่นได้ทันทีแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ซึ่งใครที่เคยเล่นเกม Dragonica มาเนี่ยก็น่าจะคุ้นกับคำว่าวนดันใช่ไหมครับ ถ้าใครเนี่ยมีการใช้ macro ในการวนดันเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะโดนแบนจากตัวโปรแกรมนี้ด้วย ต่อมาเรื่องที่ เจ็ด ก็คือเกมนี้เป็นเกม PC ใช่ไหมครับ ก็จะสามารถเปิดเกมนี้ได้แค่ หนึ่ง เครื่องต่อ หนึ่ง จอเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ถ้าเกิดใครมีคอมหลายเครื่องก็เปิดหลายๆเครื่องหลายๆจอได้นะฮะ เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ rate เติมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ต่อ หนึ่งพัน cash ตีเป็นเงินไทยประมาณ สามสิบห้า บาท ซึ่งราคา วี พี ที่ผมเห็นในร้านค้าที่ผมได้ไป test มาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่น cash นะครับ ก็ตีเป็นสักประมาณ เจ็ดร้อย บาท วี พี จะเป็น buff รายเดือนนะครับ จะได้ อี พี หรือว่าได้เงินเนี่ยเพิ่มยิ่งขึ้น ส่วน roadmap คร่าวๆที่ผมพอจำได้ก็คือตัวเลเวลเนี่ยจะตันที่เวล สี่ห้า ก่อนในช่วง phase แรก ส่วนแผนที่จะสิ้นสุดที่ดันแมกมาก่อนในช่วงแรกนะครับ แล้วพอไป phase ที่ สอง ก็คือหลังจากเปิดไปประมาณ สาม เดือน ก็จะเพิ่ม level limit ขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ เลเวล แล้วก็จะเพิ่มแผนที่โซนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปข้อมูลคร่าวๆจากภายในงานเปิดตัวเกม Dragonica Origin นะครับ ที่เพิ่งจัดไปเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมอาจจะมีข้อมูลตกหล่นไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครได้ไปงานแล้วก็จำข้อมูลอะไรมาได้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกคนดูกันได้นะครับ และก่อนจากกันไปขอย้ำเตือนว่าตัวเกมจะเปิดให้บริการวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้แล้วเวลาบ่ายสองโมงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ